โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Nawat Gaming แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับ add-on ที่2ที่ผมสร้างกันอีกแล้วครับซึ่งก็คือ แอดออน Gun and Ham เวอร์ชัน1นะครับ ก็สำหรับ แอดออน Gun and Ham เวอร์ชันที่1เนี่ย ถามว่า Gun and Ham เนี่ยมันเป็นอะไร Gun and Ham เนี่ยเป็นซีรีส์การ์ตูน จากช่องโกซุป2552แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องเข้มข้นมากกว่านี้ก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็ บอกเลยว่าการ์ตูนนั้นดีมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟังนะเนื้อเรื่องนี้ก็จะมีอยู่ว่ามีมนุษย์กับสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ร่วมกัน แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งมันก็ได้เกิดการต่อสู้กันระหว่างมนุษย์กับสัตว์ประหลาด แล้วก็แต่มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่แบบว่า เป็นแตกต่างสัตว์ประหลาดตัวอื่น สัตว์ประหลาดตัวนี้ฆ่ามนุษย์และก็ฆ่าสัตว์ประหลาดที่เป็นพวกเดียวกันเอง ซึ่ง และเนื้อเรื่องคร่าวๆแค่นี้ก็จบไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องฉบับเต็มก็ไปดูใน Gun and Ham ได้นะครับ ก็บอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะ โอเคครับเรามาดูฝั่งของ add-on ดีกว่านะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับว่า add-on จะเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ ที่จะให้ผมไปทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคเรามาดูที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า ส่วนแรกเนี่ยจะเป็น อาวุธใน Gun and Ham นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โอเคครับเรามาดูแต่ละส่วนกันเลยดีกว่า อันแรกก็จะเป็น ham spear ซึ่ง ham spear เนี่ยมันก็จะเป็นอาวุธของตัวละครแฮมนะ มันก็จะลักษณะแบบนี้เลย โอเคครับมากันใหม่นะครับ ก็นี่ครับมันสามารถปาได้แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเอาไปสู้กับพวกตัวละครได้นะ damage เนี่ยก็ damage ไม่บอกนะครับก็ แต่ก็ถือว่า แรงอยู่ใช้ได้เลยนะ creeper ต้อง4 ทีถึงตายนะ นี่นะครับก็น่าจะเป็นอาวุธที่แบบ damage น้อยที่สุดเลยนะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปกันเลยดีกว่าผมขอรีวิว2อันนี้พร้อมกันเลยนะภูมิใจมาก ต่อไป ก็จะเป็นมีดของตัวละครดาร์กนะก็จะเป็นแบบเป็นอาวุธที่ตัวละครดาร์กจะใช้ในการต่อสู้นะ ก็มันก็จะเพิ่ม speed ให้เรานะแถม มันสามารถตีได้ด้วย damage ของมันจะอยู่ที่ประมาณ25 damage นะก็ถือว่าเอาจริงๆแรงใช้ได้เลยนะครับถึง แม้จะไม่แรงมากแต่ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีอะไรนะคิดในแง่ดีไง ก็ มันก็จะมีหรอกมันก็แค่ดาบธรรมดาแค่ damage 25 กับติด speed ส่วน เอฟเฟกต์ night vision ที่ผมเอามาเนี่ย มันไม่ได้ให้เอฟเฟกต์นะมันผมกินยา night vision เองนะครับก็ นะครับจะได้สะดวกในการทำคลิปผมจะได้มารีวิวตอนกลางคืนนะครับเพราะ ว่าพอสร้างแบบมาตอนกลางวันเนี่ยพวกตัวละครกันเนี่ยจะเกิดมาเยอะมากเลยนะครับก็เลยต้องมารีวิวตอนกลางคืนสำหรับ มีดของดาร์กเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบดาร์กมันปามีดได้นะก็มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับสร้างแรงระเบิดสั่นสะเทือน ทำให้พื้นดินแตกสลาย บุ้ม โอเคครับเรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าอาวุธชิ้นต่อไปนี้จะเป็นของตัวละครกันนะ ก็จะเป็น Shattered Blue กับ Shattered Red นะ ก็มันมีอีกฉากหนึ่งนะที่กันเนี่ยใช้พลังสีฟ้าสีแดงนะก็ นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับสีฟ้าเนี่ยมันก็จะทำให้ระเบิดเหมือนกันนะ damage ของมันเนี่ยจะอยู่ที่45นะครับสำหรับไอ้นี้เนี่ย ส่วน Shattered Red เนี่ยมันก็เหมือนกับสีฟ้าแล้วก็คือระเบิดเหมือนกันเลยแต่ความแตกต่างก็คือมันจะเพิ่ม damage จาก45เป็น90นะครับก็ ถือว่าสีแดงนี่ดีใช้ได้เลยนะ ต่อไปจะเป็นอาวุธของตัวละครที่มีชื่อว่าฮานะ ซึ่งเจ้าอาวุธของตัวละครฮาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อน นี่อันนี้นะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับก็ผมขอไม่รีวิวแล้วกันนะเพราะว่าผมจับทีนี่คือเกมค้างเลยนะแต่ถ้าท่านผู้ชมเอาไปเล่นเนี่ยแล้วเครื่องแรงไม่บั๊กแน่นอนนะสำหรับเครื่องของท่านผู้ชมนะถ้ามันแรงมันก็ไม่บั๊กนะ ก็โอเคครับสำหรับ เดี๋ยวผมจะบอกความสามารถของอาวุธของฮาให้นะครับคือ ไม่รู้ไอฉากนี้เนี่ย อาวุธของฮามันเป็นเคียวอันนี้หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าไม่ใช่อาวุธอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอให้ทาง Official มาเปิดเผยก่อนนะก็ นั่นแหละครับก็ เดี๋ยวพอในอัปเดตหน้าก็จะได้มาแก้ไขให้นะครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับอาวุธของฮาเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น Golden Pear นะซึ่งเป็นอาวุธที่ตัวละครกันเนี่ย ตัวละครเป็นการล่างโคลนเนี่ยใช้นะครับก็มันจะมีฉากหนึ่งเป็นฉากนี้ที่ ที่กันโคลนเนี่ยมันไปเอากระทะฟาดใส่ ไอ้ หน้า ดำคำเครียดนะก็ เนี่ยครับมันก็เป็นอาวุธอันนี้ ซึ่ง damage ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะ นี่นะครับก็ถือว่าทีเดียวตายเลยนะสำหรับผู้ทดสอบของเรานะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ นี่คือ map ใหม่นะเพราะว่า map เก่าเนี่ยคือมัน bug ไปแล้วนะ ก็นั่นแหละครับมา map เก่ามัน bug ไปแล้วก็เลยมาใช้ map ใหม่แทนนะ ต่อไปก็จะเป็นมีดดาบของนีมซิสนะครับ ก็จะเป็นฉากนี้เลยนะครับ ที่นีมซิสเนี่ยจะถือดาบอันนี้นะ ก็จะประมาณแบบนี้เลยครับสำหรับดาบของนีมซิสเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น ฟัน is like train นะก็จะเป็นในฉากที่ฟันเนี่ยมันพูดว่าฉันชอบรถไฟและจากนั้นมันก็จะมีรถไฟมาพุ่งชนเลยนะครับ ซึ่งไออาวุธอันนี้แหละที่ฟันใช้เป็นอาวุธนะ คือมันก็จะสามารถปาระเบิดได้นะครับ นี่นะครับมันสามารถปาระเบิดได้แบบนี้เลยนะ ก็นี่นะครับรถไฟ บูมเอ้ยขอเปิดเสียงก่อน โอเคนะครับสำหรับ อาวุธใน Gun and Ham เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่2กันเลยนะครับผม โอเคครับเราก็เข้าสู่ช่วงที่2กันแล้วนะครับ ซึ่ง ช่วงที่2เนี่ยจะเป็นช่วง รีวิวตัวละครต่างๆนะครับ เรามาดูที่ตัวแรกก็คือตัวละครแฮมเลยนะครับตัวนี้มันเป็นลูกนะ นี่มันต้องเป็นตัวผู้ใหญ่แบบนี้นะ ก็ คือมันโจมตีกันเองสองพ่อลูกคนนี้โจมตีกันเองแล้วก็ตายพร้อมกันด้วยโอ้โห สิ่งที่สูสีมากนะมารีวิวตัวละครกันเลยดีกว่านะก็ สำหรับตัวละครแฮมเนี่ย ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับและตอนแรกเนี่ยมันยังจะเป็นศัตรูกับเราอยู่นะครับ ซึ่งวิธีที่ทำให้มันเป็นพันธมิตรกับเราเนี่ยก็คือเราจะสามารถทำให้ ก็คือเนี่ยเราต้องเอาแอปเปิลให้มันกินนะ เอ้ยไม่ใช่ โอ้โหกินทีเดียวก็คือแบบ ช่วยเราได้เลยนะคือ เดี๋ยวเราส่งผู้ทดสอบมานะก็คือซอมบี้ ว่ามันจะช่วยเราโจมตีไหม นี่ครับมันช่วยเราโจมตีด้วยนะ นี่มันช่วยเราโจมตีได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีเลยนะครับสำหรับตัวละครแฮมเวลาเชื่องเนี่ย มาครับเสียซอมบี้เป็นกองทัพแฮมจะช่วยได้ไหม นี่แฮมจะช่วยเราได้นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวละคร Dark นะครับ ซึ่งตัวละคร Dark หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวละคร Dark เนี่ยวิธีทำให้มันเชื่องเนี่ยมันจะกิน มันฝรั่งทอดนะ ก็จะเป็นมันฝรั่งทอดหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ให้มันกินไปเรื่อยๆนะครับ มันฝรั่งทอดเนี่ยแล้วมันก็จะเชื่องนะ แล้วก็มันก็จะช่วยเราเช่นเคยฮะสมมติว่าซอมบี้มามันก็จะโจมตีนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครกันนะ เป็นกัน original เลยนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครกันเนี่ย ซึ่งวิธีทำให้เชื่องเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ Golden Apple นะครับ Golden Apple นะ ให้จะมืดแล้ว ต้องใช้ Golden Apple ในการ ทำให้มันเชื่องนะ ก็ ต้องใช้แอปเปิลทองเยอะหน่อยนะ แต่คือของผมเนี่ยแบบทีเดียวเลยนะครับกันก็เชื่องแล้ว แล้วก็เหมือนเคยนะครับกันเนี่ยสามารถ ปกป้องเราได้เหมือนเดิมนะ คือตัวไหนที่มันเชื่องเนี่ยคือมันจะปกป้องเราหมดเลยนะครับ นี่กันก็จะช่วยเราโจมตีนะ ก็จะประมาณแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวขอ set time ก่อน เซตมันเป็นตอนเช้า นะ โอเคครับสำหรับตัวละครต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าฮานะ ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นฮา ละครฮาเลยนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ย วิธีทำให้มันเชื่องเนี่ยเราก็ ต้องให้เนื้อวัวมันกินนะครับ ซึ่ง เป็นเนื้อวัวดิบนะ ก็เนื้อวัวดิบเนี่ยถึงจะสามารถทำให้มันเชื่องได้นะ นี่แล้วก็ผมคงไม่ต้องบอกซ้ำใช่ไหมว่าเราเนี่ยต้องให้มันแบบ ผมคงไม่ต้องบอกซ้ำเลยนะว่ามันจะช่วยเราโจมตี monster เพราะว่าทุกตัวที่มันเชื่องเนี่ย มันจะสามารถช่วยเราได้หมดเลยนะ ช่วยเราโจมตีแบบพวก monster นะผมคงไม่ต้องยกตัวอย่างซ้ำแล้วนะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับว่าทุกตัวที่มันเชื่องเนี่ยจะสามารถปกป้องเราได้นะครับก็สมมุติว่าเราเล่นเอาชีวิตรอดอยู่เนี่ยแล้วเจอพวกนี้เนี่ยก็สามารถเอาอาหารพวกนี้ไปทำให้มันเชื่องได้แล้วก็มาเป็นพันธมิตรเฝ้าหน้าบ้านปกป้องจัดการพวก monster อะไรพวกนี้ได้จัดว่าแจ่มนะ ต่อไปก็จะเป็นการร่างโคลนนะก็จะเป็นฉากนี้แหละครับ ที่แบบการร่างโคลนเนี่ย จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เป็นการโคลนนะ ซึ่งตัวละครกันโคลนเนี่ย วิธีทำให้มันเชื่องคือมัน ชอบกินแอปเปิลทองเฉยๆนะคือการร่างธรรมดาเนี่ยจะกินแอปเปิล enchant นะส่วน การร่างโคลนเนี่ยกินแอปเปิลทองเฉยๆนะ ก็ถือว่า กันโคลนเนี่ยประหยัดงบมากเลยนะ ต่อไปจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่านีมซิดนะครับ ก็ จะเป็นในตัวนี้เลยนะประมาณแบบนี้เลยนะซึ่ง ตัวละครนีมซิดเนี่ยวิธีทำให้มันเชื่องเนี่ยมันจะกินซุปบีทรูทนะ นีมซิดชอบกินซุปบีทรูทก็ เอาไป ให้นีมซิดกินได้นะครับก็ และมันก็จะปกป้องเราเหมือนเดิมนะเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนแก้เหงาแล้วก็ช่วยจัดการ monster กับเรานะ สำหรับตัวละครตัวต่อไปอันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่มันบอกว่าฉันชอบรถไฟฉันชอบรถไฟฉันชอบรถไฟแบบนี้ เลยนะ ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะก็คือชื่อว่าฟันนะ ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะ ก็สำหรับฟันเนี่ยอาหารที่ฟันชอบเนี่ยก็จะเป็นขนมปังแบบนี้เลยนะครับเป็น ฟันชอบกินขนมปังนะ เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ โอเค ฟันก็ชอบกินขนมปังนะ นี่แบบนี้เลยนะฟันก็ชอบกินขนมปัง เลยนะ แล้วก็มันก็จะช่วยเราได้ครับแต่สำหรับฟันเนี่ย นั่นแหละครับและนี่ก็คือพวกตัวละครทั้งหมดใน Gun and Ham นะครับก็สามารถทำให้เชื่องได้ นะครับแล้วก็สามารถเป็นพันธมิตรและเพื่อนแก้เหงา ได้ในเวลาเดียวกันเลยนะเป็นได้ทั้งพันธมิตรแล้วก็เป็นได้ทั้งเพื่อนนะครับ โอเคครับต่อไปก็มาแล้วก็อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วก็ต่อไปก็คือบอสนั่นเองนะครับซึ่งบอสใน Gun and Ham เวอร์ชันแรกเวอร์หนึ่งใน add-on นี้เนี่ยยังมีเพียงบอสตัวเดียวอยู่นะครับนั่นคือตัวละคร Dark Face นั่นเองนะครับก็จะ มีลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับซึ่ง สำหรับ Dark Face เนี่ยก็จะเป็นไอ้หน้าดำคล้ำเครียดนั่นแหละแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็จะ ตัวสูงขึ้นมานิดหน่อยนะ เพราะตัวนี้เนี่ยบอสตัวนี้มีเลือดประมาณ 5,959 นะครับ ก็สำหรับ โอเคครับก็สำหรับ Dark Face เนี่ยก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะส่งผู้ทดสอบเป็นซ็อกลินนะครับเพราะว่าซ็อกลินเนี่ยมันชอบหาเรื่องตัวอื่นนะก็ มาดูกันเลยนะ นี่นะครับก็ถือว่าทีเดียวตายเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับก็จะเป็นแบบการทดสอบนะว่าตัวละคร Dark Face กับพวก Zoglin หลายๆตัวเนี่ย Dark Face ตัวเดียวกับ Zoglin หลายๆตัวจะสามารถล้มบอสตัวนี้ไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูคอนเซปต์กันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาเสกพวก Zoglin หมูซอมบี้ก่อนเลยดีกว่านะ มานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะส่งผู้ทดสอบไปเลย นี่นะครับผู้ทดสอบก็ออกมาทีละคนนะ เดี๋ยวเราก็นั่งดูการต่อสู้ระหว่างบอสหน้าดำคำเครียดกับพวกซ็อกลินไปนะ นี่นะครับการต่อสู้ก็แบบสูสีมากเลยอะเดี๋ยวช่วยเพิ่มทีม10ประมาณสัก5ตัว3 4 5มานะครับว่าใครจะชนะนะ โอ้โห นี่ก็จะเป็นสภาพก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วพวกลูกน้องที่เราแบบให้มันกินแบบอาหารทำให้เชื่องเนี่ยมันก็จะติดตามเรามาตลอดนะเพื่อจะมาปกป้องเราเองนะแต่ว่าพวกนี้มันจะไม่สู้บอสนะก็ ต้องรอให้ add-on นี้มันอัปเดตต่อไปนะ ก็เรียกได้ว่าการต่อสู้สูสีกันเลยดีกว่าเดี๋ยว เราตัดไปเลยนะครับว่า ใครเป็นฝ่ายชนะนะ ดูสิครับถือว่าสูสีสุดๆเลยนะครับสำหรับพวกนี้แล้วก็มี Zoglin บางตัวก็ตายไปแล้วด้วยนะ เขาเรียกได้ว่าสูสี มากเลยนะครับ ซึ่งนี่นะครับก็สงครามน่าจะอีกนานเลยอะเดี๋ยวช่วย มาเดี๋ยวช่วย เฮ้ยท่านผู้ชมดูสิเกือบแล้วนะเกือบแล้วดูสิ เกือบจะตายแล้วนะ สำหรับทีมซักลิมเกือบจะตายแล้วนะ เดี๋ยวใกล้ตายแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับสำหรับศึกนี้ โอเคครับสำหรับจากการทดสอบมาเนี่ยปรากฏว่าดาร์คเฟสเป็นฝ่ายชนะนะครับก็ถือว่าสู้ Zoglin ไปได้นะครับแต่ว่าดูสิดาร์คเฟสเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งเลยครับหน้าดำคำเครียดเนี่ย โอเคนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Minecraft Add-on Gun and Ham เวอร์ชัน1นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของซีรีส์เรื่อง Gun and Ham ซีซั่น1เนี่ยก็ไม่ควรพลาดที่จะโหลด Add-on นี้ไปเล่นเลยนะครับซึ่ง Add-on นี้เนี่ยสามารถเล่นได้ 1.10 เล่นได้ทั้งเวอร์ชัน 1.17 กับ 1.18 นะก็เดี๋ยวลิงก์ Add-on จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันครับ